สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องกินผักเป็นยานะคะ วันนี้เราจะมาเสนอประโยชน์ของเพกา จะเป็นยังไงนั้นฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สมุนไพรเพกา จัดอยู่ในวงแคหางค่าง มีชื่อเรียกท้องถิ่นอื่นๆอีกว่า ลิ้นฟ้า กาโดโดง บลิดไม้ หรือเบโดนะคะ เพกามีสรรพคุณเป็นยา ตามตำรายาสมุนไพรนั้น เราจะใช้ส่วนต่างๆของต้นเพกาตั้งแต่ราก เปลือกต้น ฝัก ใบ รวมไปถึงเมล็ดเลยนะคะ ทีนี้เราไปฟังประโยชน์และสรรพคุณมากมายของต้นเพกากันเลยค่ะ เพกาช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ต่างๆ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยบำรุงและรักษาสายตา นอกจากนี้เพกายังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้นะคะ เพกาใช้เป็นยาบำรุงธาตุ ช่วยทำให้เจริญอาหาร ช่วยรักษาโรคเบาหวาน การรับประทานฝักเพกาหรือยอดอ่อนเพกา จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดได้นะคะ นอกจากนี้เพกายังช่วยบำรุงโลหิต ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยขับเลือด ดับพิษในโลหิต การกินฝักอ่อนของเพกาจะช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น ใช้แก้ร้อนใน ช่วยบรรเทาอาการปวดไข้ ช่วยแก้ไข้สันนิบาต ช่วยแก้ไข้เพื่อลม เพื่อเลือด ช่วยแก้ละอองไข้ ช่วยแก้และบรรเทาอาการไอ ช่วยขับเสมหะ ช่วยแก้อาการอาเจียนไม่หยุด ช่วยเรียกน้ำย่อย บรรเทาอาการแน่นหน้าอก ช่วยบำรุงกระเพาะ ตับ และปอด ช่วยแก้อาการปวดท้อง แก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง ช่วยรักษาท้องร่วง ขับลมในลำไส้ ใช้เป็นยาขับถ่าย ช่วยระบายท้อง ช่วยรักษาและบรรเทาอาการของโรคริดสีดวงทวาร นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการอักเสบและอาการแพ้ต่างๆได้ด้วยนะคะ เพกาช่วยรักษาอาการฟกช้ำ ปวดบวม อักเสบ ช่วยรักษาฝี ลดอาการปวดฝีด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยแก้อาการคัน ใช้เป็นยาแก้พิษสุนัขบ้ากัด ช่วยแก้โรคงูสวัด เชื่อกันว่าการกินเพกาจะไม่ทำให้เจ็บป่วย มีเรี่ยวมีแรงและช่วยบำรุงสมรรถภาพทางเพศได้อีกด้วยนะคะ เรานิยมรับประทานฝักอ่อนหรือยอดอ่อนของเพกาเป็นผัก ส่วนดอกนิยมนำมาต้มหรือลวกรับประทานร่วมกับน้ำพริก ลาบ ก้อย ยำ หรือจะนำฝักอ่อนไปหั่นตามขวางเป็นชิ้นเล็กๆ ทำเป็นแกง ผัด ฝักจะมีรสขม ต้องนำไปเผาไฟให้สุก จนผิวนอกไหม้เกรียม และขูดผิวที่ไหม้ออก จะช่วยลดความขมได้นะคะ นอกจากนี้ในปัจจุบันยังมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ของรูปในยาแคปซูลสมุนไพร หรือที่เรียกว่าแคปซูลเพกา ก็สะดวกไปอีกแบบสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการความยุ่งยากนะคะ ข้อควรระวัง หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรรับประทานฝักอ่อนของเพกานะคะ เพราะอาจทำให้แท้งบุตรได้ เนื่องจากฝักของเพกามีฤทธิ์ร้อนมากค่ะ ตามความเชื่อของคนโบราณนั้น ห้ามปลูกเพกาไว้ในบริเวณบ้าน เนื่องจากฝักของเพกามีรูปร่างคล้ายดาบหรือปลายหอก อาจทำให้ผู้อยู่อาศัยมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเลือดตกยางออกได้ และเพกายังเป็นชื่อเรียกของเหล็กประดับยอดพระปราง เนื่องจากมีรูปร่างคล้ายฝักของเพกา จึงถือว่าเป็นของสูง ไม่คู่ควรแก่การนำมาปลูกไว้ในบ้าน แต่ถ้าจะปลูกไว้ตามไร่สวน หรือรั้วบ้านก็ไม่เป็นไรนะคะ ในครั้งต่อไป ช่องกินผักเป็นยา จะมานำเสนอประโยชน์ของผักหรือผลไม้ชนิดใดนั้น อย่าลืมกดติดตามและชมคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ